สวัสดีครับเนี่ย ถึงแล้วบ้านน้องออยครับมาสกลนั่นก็คือมาบ้านออยก่อนครับที่อำเภอโพนาแก้ว ไม่เห็นแนวกิน นี่โอ้ ก่อฟงก่อไฟอะนี่สาวสกลนคร
เอาแต่พุ่นก็ทานเลยลูก
ต้องเป็น
ทานบุคคล
นี่ มีเชื้อไฟอย่างดีนะทุกคนนี่คือเชื้อไฟอย่างดี จะไม่ติดง่ายยังไงใช้เทียนน่ะนะ เออ นี่ค่ะเราซื้อของที่ตลาดจากตลาดท่าแร่ค่ะเมนูวันนี้ก็จะต้มไก่ครับเพื่อนแอนอยากกินต้มไก่ แล้วเดี๋ยวหมักหมูย่างเออใช่ลืมไปว่าต้องย่างหมูนะต้องก่อเตาถ่านอยู่แล้ว ไส้ แล้วมีไก่เป็นตัวเลยค่ะได้ได้หมูได้อะไรไหมบ้างเพื่อน มีนมปะได้ซื้อนมมาปะนมหมูอ่ะ
ไม่มีอะ
เหรอ
บ้าเปล่าไม่ใช่ลงเชือด
ไม่ได้เออคนที่สกลที่จะมาไฟไปซื้อถึงโรงโรงฆ่าสัตว์เลยสดๆแล้วต้นหอมผักชีค่ะ
แม่นี่ ไอ้ก็โทรมาให้
พริก มะนาว
ต้มก็ต้ม
ไก่ตัวหนึ่งแล้วก็อันนี้ลูกชิ้นตูน
แม่แต่ที่
แล้วก็เครื่องต้มยำมีปลาด้วยครับ นี่ทุกคน บรรยากาศโดยรอบมา เนี่ยครัวอย่างเงี้ยแหละชอบอย่างเงี้ยแหละทุกคนบรรยากาศอย่างเงี้ยฟิน
อืม
ทำเป็นอะไรไปมั่งเพื่อน
สวัสดีครับผม
อ่าทำอะไรเพื่อนถ่ายรูปถ่าย
ทำเป็นทำทำเป็นทุกอย่างครับยกเว้นทำไม่ดี
อ่า อือ ปลาปลาเราจะหมักหมูหมักไก่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงฮะทำอะไรครับ จะลากไปกินในน้ำ <laughs> คิดว่าจะลากไปกินในน้ำตกใจหมด
ที่รักก็นอนแล้วกลางคืนตัวเอง
<laughs> สับไก่สับไก่ สภาพเราก็จะโทรมๆเหมือนทุกคน
ที่รัก
นอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงฮะ โอเค ไม่ใช่เข้าดาวแม่
แม่
ไปดูแห่ดาว
แม่ไฮโซแล้วนี่
แห่ดาว แต่เฮาไปบ่
แม่แม่
แม่
ได้แห่
ไฮโซ
ออย
ได้สะ
มาก
ครับแม่น้องออย
บ่ได้แห่ดาวเฮาไปเข้าไปเบิ่งมันก็ต้องเข้าดาว
เออ
เห็นไหมแม่ไฮโซลูกแบบ วัยรุ่นได้ดิวัยรุ่น แม่หนูจะสับไก่
ไอ
อะไรนะคะ
ทำอะไรครับ
สับไก่ค่ะ
สับเป็นบอก
สับไม่เป็นก็ต้องเป็นนะคะไม่เป็นความสามารถ อุ๊ย
สับคออะไรคิดว่าถึงหน้าใครก็สับเข้าไปแก้แค้นใครก็
แค้นมึง
ตัว
เอาหัวไหม
ไม่เอาไม่เอาหัวโอเค ให้เราใช้เทียน
เอาไม่เอามันละ
ที่รักมาทำก็ได้มา
มามาเดี๋ยวเขาสับเอง
เขาทำเขาล้างผักก็ได้
มึงอะไปตรงโน้นมึงไปสับตรงโน้น
เขาล้างผักก็ได้เอาเขาล้าง
มามาเตรียมผักเตรียมอะไรเขาทำเอง
เขาเขาเขาจัดผักเอง
อะไรนะ
นอกใจเขานะ
โอ้ยตายจะยานแท้ทุกคน
กูแม่กลัวไปเธอ
โอ้ไม่อันนี้ก็ได้นี่
มันน้อยนะ
คนคุณเป็นคนสับเอง ไม่ได้มัน
จะอัน ขี้พุ่นนะขี้พุ่น
นี่ล่างค่ะแม่ ที่รักไหวเปล่า
โอ้ยแค่นี้
เขาก็เห็นถนนเร็วนะ
โอ้โห
เขาเห็นหน้าใครรู้ไหม เขาเห็นหน้าที่รักอะแหละ แล้วก็สับอย่างเงี้ย
ทำไหม
ว่าไปทุกคน
สิ่งที่เรียกที่เรียกว่า
ไก่ฮะ
ปลาอย่างนี้
อันนี้
อันนี้น้ำอันนี้น้ำทำเราไว้เผา
เอามา เผาอะไรเขาทำมาให้หมดแล้ว
เนี่ย
ได้ยัด
ฮะ
อะไร
สับไก่ครับมาก็หาแนวกิน
อัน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 นี้ผักไว้กินคู่กับอะไรคะ
ก็เอาไว้กินกับพวกนั่นแหละเป็น
เป็นแบบ
เตรียมเครื่องต้มไก่
ค่ะ
นี่ตุนสับเรียบร้อย ฝีมือตูนเลยทีนี้อันนี้ครับมองอ่ะ
ตัวเองน้ำมันหอยเห็นปะ
เออ นี่เดี๋ยวแอนจะหมักหมูทุกคน
แต่แม่ชอบรูดมัน
เราแบ่งกันคนละหน้าที่ตูนทำต้มไก่ครับเดี๋ยวน้องแพรตำน้ำจิ้ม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 
ไม่หนูจัดจัดจานค่ะจัดจาน
นี่ได้ว่าเตรียมเครื่อง
ไม่มี
ช่วยกัน ช่วยกันทำค่ะอันนี้ มาถึงก็หาแนวกินในหิวทุกคน
ไม่มีน้ำมันหอย
นี่ขามา
น้ำมันหอยเป็นแกลลอนเลยนะ
จริง
พี่เห็นไหม พี่เห็นเป็นแกลลอนไหมน้ำมันหอยอะ
อืมแม่เออแอบว่าแม่อยู่ตู้ตักแม่
โอเคค่ะอันนี้ใส่ใบมะกรูดไปก่อน ข่าตะไคร้ แต่แต่ที่นี่เขาเขาไม่ใส่อันนั้นเนาะที่รักเนาะไอ้มะเขือใหญ่อะไรไม่ใช่
ใส่ตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปจ้ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมะขามเปียก
ใส่ใส่มะขาม
ใส่ไปเลยค่ะ
จะไม่
ใส่ไปก่อนนึงเดี๋ยวสุกๆอมรอม
หนูไม่ค่อยย่างอย่างนี้หนูอบแต่หม้ออย่างเดียว
เดี๋ยวแม่แม่ไปซื้อมะเขือเทศกัน
ย่างมันหอมกว่า
แต่อุ่นมันก็สะดวกสบาย
ใส่ไปเลยใส่อีกไหม
แต่เขาไม่ใช้ไฟแรง
ใส่
ใส่อีกครับใส่อีก
ใส่นิดนึงเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ตักออก
จะได้ไม่มีใบมะขามอ่อนเนาะอุ้ยแซ่บ
เอาใส่ไปเออเขาแบบย่าง
อืม
หัวแข็งอ่ะ
ปลาปลา ปลาเผาร้อนๆ
พูดอะไรหรือ อะไรอะไร
เออคือเนาะอะไรหรอ
ปลานี่นะ
เดี๋ยวหนูหั่นผักให้พี่ทำน้ำพริกก่อน
มะละกอสุก ทำแจ่ว ทำแจ่วพริกป่นแล้วก็น้ำจิ้ม นี่ครับ ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ ไก่ลงไปแล้ว
แล้วก็ปรุงอะไรนะใส่อันนี้ข้างนอกปรุงอะไรข้าว
อืม
โอ้โหน่ากินแท้ล้างมือยังครับ
ล้างแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วย
มันจะออกเค็มๆหน่อยๆนะ
นี่ครับผัก
เดี๋ยวรออะไรนะ รอเลยนะ
อันนี้พนักงานปิ้งปลาก็จิ้มแต่โทรศัพท์ครับปลาหันไปที่ปลาไหม
ไม่ไหม้ค่ะปลาไม่ไหม้
เออปลาไม่ไหม้ฮะ
ฟังดีๆนะ
ปลาไม่ไหม้
ปลาไม่ไหม้
เออปลาไม่ไหม้
ไม่ไม่หนังได้อยู่แต่ไม่เนื้อ
อืม
ปลาไม่ไหม้
นะฮะช่วยกันทำกับข้าว
ปลาเผาแล้วเสร็จแล้ว ที่รักมะขามซะหน่อยนึงเด้อ
ใบใบผงชูรสกับใบมะขามอ่อนฮะ
ใบ
ใส่ต้มไก่
ที่รักเอาล้างนี่ก่อน
เออไปหมอนใส่อร่อยนั่นแหละ
ใบหม่อน
เอาใส่หมดเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมะขามเนี่ยเอาใส่หน่อยนึงเพราะว่าใส่มะขามเปียกืไปหลายแล้ว
อ ม
มันจะส้ม
โอ้
เอ้ยมันจะมะขามถ้าส้มไม่ใช่
น้ำแพรตำอะไรครับ
ตำน้ำพริกไอ้เนี่ยนะน้ำจิ้มปลาเผาค่ะ
ไส้ย่าง
ใส่ยาก
จริงๆถ้าเกิดว่าอะไรต้องต้มก่อนควรถ้าเกิดต้มมาแล้วมันจะมาย่างแบบว่าสุกง่ายกว่าเดิมนะ
เออหนึ่งก็ได้หนึ่งอะแต่เอาไม่ได้มันทำบ่ทันกิน
อืม แต่แต่ไส้ย่างนี่เราต้องกินแบบเรื่อยๆแล้วก็ย่างไปด้วยถึงจะอร่อยฮะร้อน
มึงก็กินไปย่างไปสิเพื่อนมึงก็กิน
เนี่ยลูกที่มันเหลือ
ๆไม่พูด ย่างไปกินไปอะไรเงี้ยทุกคนนี่ฮะไส้ย่างแพรวหั่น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 
เอ็ดโอยเออะไรไม่ให้มุนมัดได้โอยมัน <laughs> มันจะเห็นน้ำตามันอยู่บ่ได้ มันเป็นคนใจอ่อน
อืม
เวลามันไล่แล้วก็เถอะเบิ่งได้
สุกไหมนั่นไง
ดู
สุกแล้วสุกแล้ว
อืม
เวลาดีก็ดีแบบใจหาย
เอา
เออวันนี้
อะ
ไม่เอาเลยเอาทางนี้เนาะ
เออเวลาดีเวลาไล่แล้วโอ้
ครับเอาแบบชิ้นหนึ่งพอดีคำ
แม่ไม่อยากจะพูด
ร้อนๆจ้ะ
อันนี้ชิ้นใหญ่เกินไปไหม
ใหญ่ไปครับชิ้นเล็กไปนี่ฮะอันนี้นี่ฮะน้ำจิ้มฝีมือแอนนะ ใช่แอน
อะไรนะเพื่อน
อร่อยเพื่อน
ย่าง
ยังไม่ได้กินเลย อืมแรม
เอ้ย
ลองชิมด้วยไส้
มันเหมือน มันเหมือนจะเค็มว่ะ
ไหนชิมดิ
เค็มมาดีแล้ว
โอ้ยร้อนร้อน อืม อ่ะชิม อร่อยแล้ว
อืมอืม
พอดี อันนี้มาโอ้ย
อือหือ
โอ้ยแบบว่าแบบ คอลลาเจนนะทุกคน
เด็ด คอลลาเจนนะคะไขมันล้วนๆค่ะที่รัก
คอลลาเจนจ้า
อืม
เรียกแบบมันเพราะๆหน่อย
เหรอเอาคอลลาเจนเหรอคะ
ค่ะ
อาหารแบบนี้เนาะ
เพิ่มน้ำหนักก่อนที่เราไปเขาเพิ่มน้ำหนักก็ต้องกินคอลลาเจนเยอะ
ใช่
ๆพอเขาอ้วนทีละก็
ทอดตรงลูก
หนีจากบ่
ไม่ชอบ
ล้างให้
เขาไม่ชอบให้รักผอมเขาชอบให้รักแบบว่าอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ย
อือหือ
เขาปาดหนาเป็นบ่เขาปาดหนาเกินไปบ่
อ๋อเรียนอะไรครับ
หรือคนจัดฟันเนาะเลยบางๆ
อืม
อันนี้ไม่เอาอันนี้เขากินอีก
นี่ฮะทุกคน โอ้ยของกินเต็มเลย เพราะว่าเหมือนที่บอกอะทุกคนเพราะว่ากินตามมาตามทางบ่มีร้านไหนแซ่บปานใด
ล่างตัวนี้แน่น อาจารย์จอกลูกขาบวบจอก
ต้องทำกินเอง
นี่ตะกี้พุ่นบ่ได้ล้าง
อยู่คนเดียวไม่ได้ใช้อะไรเยอะเนาะ
นี่เนี่ยอย่างเงี้ย
ได้แล้วก็ล้าง
ฟิน
ล้างใส่แล้วก็ล้าง
หมูอ่ะ
เหมือนคนหมักอะเอาหมัก คนหมักเราอะ
กรึบร้อนๆเลยทุกคน
อ่ะ
เมียกูก็ อืม
นี่เพื่อน
จิ้มไม่จิ้มก็อร่อยปะ
ไม่จิ้มไม่จิ้มอร่อย
อืม
ฟิน
มันแบบ
มันคือมันแทรกมันอะ
อืม
นะ
เห็นทำน้ำตกอร่อยมาก
มันฉ่ำ
คือมันจิ้ม
เนี่ย
อ้าวเสร็จแล้วเมนูเราเหลือต้มไก่ตักมาทอนๆทุกคน ข้าวเหนียวกระติบใหญ่ๆครับ แซ่บ
โหตอน
เอาอีกนะให้มันแซ่บๆนัวๆโอเค
อืม
ใส่หมูด้วยเสียดาย
มาดูเนื้อไก่ดิโอ้โห
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูใส่หมูด้วยหนูเสียดายมัน
โอ้มาแล้วมาแล้วต้มไก่
แล้วกินไปดิ
เหลือ
มาที่รักถ่ายรูปไหม
เอามันยังไม่
โอ
อ่ะ
ได้ให้เบิดตีเงิน
เคค่ะ
เหลืออยู่พันสาม
ทุให้ให้น้องแพรบูชาเทพเจ้าเฟซบุ๊กน้องแพรน้องแพรโฟฝีมือหลายเมนูอยู่นะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันออกมา
สายตาเนาะ
ไม่เหนียวดิ
โหอะไรนะครับนั่นน่ะนั่นอะไรนะครับน่ะ
ฮะ
แหมไม่ไม่ตลอดเลยนะแบบว่า ขาดไม่ได้เลยน้ำแกงฮวยเพื่อนตูนอ่ะ
ขาดได้
จริงเหรอตั้งแต่
ขาดเหล้าขาดเบียร์ขาดได้ขาดออยไม่ใส่
ดาวฮะ
โอ้ย แม่แม่เกรงใจแม่หน่อย
อ้าวทำไมหนูยังไม่ได้ถ่ายเลย
อืมอ่ะ
ห่วงก็ห่วง
มามาแซ่บๆทำกันครับ ฮะ
รักมัน so cute เธอบอก
เอแม่กินข้าว
นี่ฮะแม่แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มามากินข้าว เมนูเพียบเลยฝีมือน้องแพรว
โอซีเบอร์น้องแพรว <laughs> พี่แอน
ฝีมือสดส่วนรวม
ต้องต้องต้องกินมาส่ง
เดี๋ยวชิมต้มไก่ก่อนต้มไก่
อร่อยปะ
มีแหงมาก อ่ะเพื่อนโอ้โห
กินร้อนๆ
น้ำชานี่ขาดไม่ได้เลยนะ
เรื่องเข้าจังมัน
อืม เนื้อข้าวไหม
อ้อยกินอยู่บ่ มันบ่กิน
ไม่กินข้าวออยบอกว่ามีน้ำเก๊กฮวยแล้วไม่กินข้าว
ข้าวไหม้จ้ะ
เราจะชิม ร้อนฮะชิม อืมอร่อย
อาจารย์มันไม่ให้ เอ้าลูกไปจกไปเข้าทางผม
ไม่เอาค่ะแม่
เอา กินแต่อาหารเป็นซางนะ
แม่เอาข้าวไหม
อืม
เอานิดหน่อยค่ะ
มึงเอาไปเลยไปเลยแม่หาก็กิน
อืม
ตัวเอาข้าวปะ
นี่
ยันอ้อยมากิน
อืม
มันรักษาหุ่นมัน
เออต้องอย่างนี้ครับต้นหอม
คือ คือไปเอาจานเองมาใส่อันนั้นให้แอน
โอ้
อะไรแม่
อืมพี่แอนฮอตอยู่
หอมไหม
แม่แม่พอแล้ว
อืม
พอแล้ว
ตักมาใส่นี่ก็ได้เลย
ไม่เอาข้าว
เป็นอันนี้ก่อน
คือจิเพชร
น้องมาชอบกินปลาเผาให้ เอฟ ซี ดูดิ
ฮะ
เดี๋ยว
คือสิเผ็ดแน่
อืม
เผ็ดแม่อันนั้นอ่ะ
อุ้ยหนูเฮ็ดเผ็ดด้วยน้ำจิ้ม
เออ
เออเนาะแล้วก็ลืม แม่หนูเฮ็ดเผ็ดด้วยน้ำจิ้ม
เลิศ
ไอ้ว่าหนูจะไปตำบ่เผ็ดให้
บ่ เนี่ยเอา
อืม ใส่ร้อนๆทุกคน
เจียวน้ำผักบัวแบ่งมาพี่แอนโทรบ่
เออใส่ถ้วยมาก็ได้ค่ะ
อืม แล้ว
อืม
แต่ข้าวคั่วความจริง
อืม
โอ้ของไทยกรุงเทพกรุงไทย
อร่อย
กรุงไทยระยองเนาะ
ไม่ต้องขอเป็นตัน
แม่บอกเอาใส่จานนั่นเนาะ มันก็เนี่ยเนี่ยอุ้มอุ้มเนี่ยมา
เป็นไงคะ เป็นมือตัวเอง น้ำจิ้ม
อร่อย
โอ้ยหมักแล้วใส่มัน
อืม อร่อยเนี่ย คอลลาเจนล้วนๆเนี่ย
มัน
มัน บางทีก็น่ากลัวมากบางชิ้น
เบียร์พอบอกมาพี่มันเป็นสิได้ย่างกัน กินเบียร์อีกละ
อยู่น้ำไม่ใช่อะไรอยู่น้ำ
อืม
เอานี่ก่อนนี่
อย่าว่าหูหนูหิวน้ำเถอะงานถนัดเนี่ย เก๊กฮงเก๊กฮวย เดี๋ยวเขาจะเมี่ยงหมูก่อน ที่รักเอาเอาเนื้อหมูให้หนูตรงนี้เนี่ย
ยักถ่ายมาจะได้กินแต่เบียร์บอกว่าจะกินอะไรอ้วน นะบอกเอามันจะกินเยอะมันอ้วน แล้วมันจะหมดหุ่น
มาเลยทุกคน
เดี๋ยวจะลดละแม่ กลับกลับ
เมี่ยงหมู
เลยมาอยู่บ้าน
อืม
กับลูกมันนะ
อืม
ไม่ได้มาอยู่คนเดียวหรอ
ต้มไก่คนละถ้วยครับ มีแห้งมาก
ยายมาให้คืออีตาออกไปตะบตานั้นเกษตร
โห
อืม
ร้อนๆ
เหนียวไหมไก่
ไก่เปื่อยยัง
ไก่เหนียว
งงกินดูดิ
เหนียวไหม
ขนาดต้มมานานแล้วน่ะ
ไม่เหนียวหรอก
ไม่เหนียวว่าบอกไม่เหนียว
พอดีพอดีแล้ว
แล้วบอกให้มาออกไป
มีแห้ง
ต้มไก่ต้มยำ
ไม่พูดแล้วเหรอ
มันเถอะ
เพราะ
แล้วรู้ป่ะ ให้กินรักเอาไปใส่ไปขาย
แซ่บทุกคนมึง
อืมไม่เหนียวมาดีอะไก่
พอดีไหม
อืมไม่เหนียวหรอก
ไม่ไข่มัน ไข่ไม่ไข่ จะทั้งใบหม่อนจะทั้งใบชาพอแล้วลูกมันอิ่มอยู่
กินเยอะๆที่รัก
นี่ฮะบรรยากาศครับ กินข้าวที่บ้านน้องออย ฮัลโหล
ฮัลโหล กำลังกินกำลังกินหิวหิว
<laughs> อืม นี่ฮะ
ฮัลโหล
มาแซ่บๆทำกันครับ
ไม่ได้กินก็จะว่าอย่างนี้มา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับคลิปนี้ว่าคันนี้ครับทุกคน กรุบกริบบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปเพื่อน
เออเออกูเหรอเออโอเคสวัสดีครับผม
เออ <laughs>